ย้อนอดีตเส้นทางรักแตงโมนิดาก่อนพบรักแท้ในครั้งสุดท้าย หากพูดถึงเรื่องของความรักของนักแสดงสาวผู้ล่วงลับไปแล้วอย่างสาวแตงโม ต้องบอกเลยว่าเธอเป็นคนที่ทุ่มเทกับความรักเป็นอย่างมาก แม้จะต้องมีเหตุผลให้เลิกกัน แม้จะจบความสัมพันธ์กันไป แต่ยังมีมิตรภาพที่ดีต่อกัน อดีตความรักของเธอนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 6 ดอทพันธวัฒน์ย้อนกลับไปในช่วงปี 2547 ตอนที่แตงโมอายุยังไม่ถึง 20 ปี เธอเคยมีภาพฉากสวีทหวานกับนักร้องหนุ่มอย่างดอทพันธวัฒน์หรือดอทบีมิกซึ่งสมัยนั้นเรียกได้ว่าทั้งสองมาแรงเป็นอย่างมากจนถูกผู้ใหญ่เรียกไปคุย ทั้งสองคบหาดูใจกันได้นานถึง 2 ปีก่อนที่แตงโมจะเป็นฝ่ายเลิกดอทไป เนื่องจากตัวเธอเองเจอปัญหาทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว จึงอยากมีเวลาให้กับตัวเอง หลังจากนั้นต่อมาทั้งสองก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และอีก 10 ปีต่อมาหลังจากนั้น แตงโมก็ยังไปเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงให้ดอทอีกด้วย อันดับที่ 5 ก้องกรุณ ต่อมาหลังจากนั้นไม่นานแตงโมก็ได้ออกมาเปิดใจว่ากำลังคบหาดูใจกับหนุ่มก้องกรุณ ความหวานออกสื่อก็มาให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งข่าวลือในปี 2552 มีข่าวว่าทั้งสองได้เลิกลากัน ที่ทั้งสองได้เดินร่วมงานกันจบลงไป แตงโมกับก้องก็แยกกันไปคนละทาง แตงโมได้เดินหนีไปร้องไห้ที่ลานจอดรถก่อนจะออกมายอมรับว่าได้ทะเลาะกันจริง และเลิกลากันด้วยดีในอีก 3 เดือนต่อมานั่นเอง อันดับที่ 4 แตงพงศกร หลังเลิกลากับหนุ่มก้องไปไม่กี่เดือนก็มีภาพหลุดของแตงโมและหนุ่มแตงออกมาให้ได้เห็น จนแตงโมบอกว่าแตงนั้นคือของขวัญจากพระเจ้า จากนั้นต่อมาแตงก็ได้บวชในช่วงต้นปี 2554 โดยมีแตงโมเป็นคนถือหมอนให้ด้วย ก่อนที่ฝ่ายชายจะตัดสินใจบวชนานเกือบ 3 ปีเต็ม ซึ่งในระหว่างนั้นจึงทำให้แตงโมกับแตงต้องเลิกลากันไป แต่ทั้งสองยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน พอช่วงที่คุณพ่อของแตงโมป่วย แตงเองก็ยังมาเยี่ยมและคอยช่วยเหลืออยู่เสมอ และปัจจุบันแตงเองก็ออกมาสู้เพื่อหาความจริงให้กับแตงโมอีกด้วย อันดับที่ 3 โตโน่ภาคิน หลังแตงโมครองโสดมาได้นานหลายปีก็ได้เปิดใจให้กับหนุ่มโตโน่อีกครั้ง โดยครั้งนั้นโตโน่ได้ตกหลุมรักแตงโมในงานหนึ่งก่อนจะขอไลน์ติดต่อกันและเดินหน้าจีบ จากนั้นทั้งสองจึงได้คบหาดูใจกัน แม้จะมีแฟนคลับของโตโน่เกิดแอนตี้ไม่เห็นด้วยกับความรักครั้งนี้ แต่ทั้งสองก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันจนจัดพิธีแต่งงานแบบสายฟ้าแลบในวันที่ 11 ธันวาคม 2556 ได้ใช้ชีวิตร่วมกันนานถึง 2 ปี กระทั่งในปี 2558 ทั้งสองได้ห่างเหินกันไปและเลิกลากันในที่สุด โดยทั้งสองได้มีโอกาสเคลียร์ใจกันถึงสาเหตุที่ต้องให้เลิกลากัน และก็สามารถกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ อีกทั้งโตโน่เองก็ยังไปร่วมงานพิธีไว้อาลัยของแตงโมอีกด้วย ทำให้เราได้เห็นภาพความประทับใจและภาพความสุดซึ้งในงานนี้กันมากมาย อันดับที่ 2 นิกคุณาทิพย์ในปี 2563 แตงโมได้เปิดใจให้กับความรักอีกครั้ง โดยได้คบหากับรุ่นน้องอย่างหนุ่มนิก เปิดภาพสวีทหวานมาให้ได้เห็นอยู่บ่อยครั้ง แต่ทั้งสองคบหากันได้เพียง 3 เดือน แตงโมก็ออกมาประกาศสถานะว่าโสด พร้อมกับข้อความสุขสันต์วันเลิกรา ซึ่งนิกเองก็เปิดเผยว่าต้องเลิกกันไปทั้งที่ยังรักกันมาก เพราะความคิดบางอย่างสวนทางกัน และขอให้ทุกคนนั้นอย่าดูถูกความรักของใคร อันดับที่ 1 เบิร์ด หลังจากผ่านความรักที่เจ็บช้ำมาหลายครั้ง จนกระทั่งแตงโมก็ได้มาเจอกับรักแท้ โดยทั้งสองได้เจอกันตั้งแต่เมื่อ 10 ปีก่อน ซึ่งตอนนั้นหนุ่มเบิร์ดเองก็ปลื้มแตงโมอยู่แล้ว ส่วนแตงโมก็ชอบผู้ชายผมยาว ผิวคล้ำ ตาหวาน ยิ้มสวย จึงได้แลกไลน์กันเอาไว้ตั้งแต่ 10 ปีที่แล้ว แต่คุยกันได้ไม่นาน ทั้งสองก็ต้องแยกย้ายกันไป รวมถึงแตงโมเองได้มีการเปลี่ยนไลน์ทำให้ติดต่อกันไม่ได้อีก จนทั้งสองได้กลับมาโสดกันอีกครั้ง เบิร์ดจึงได้สุ่มไลน์หาแตงโมและทักหาในทันที ทั้งสองได้เริ่มสานสัมพันธ์กัน จากการที่เบิร์ดเข้ามาดูแลแตงโมที่เป็นโรคซึมเศร้า จนอาการของแตงโมเริ่มดีขึ้น ดูแลในทุกๆอย่างจนแตงโมบอกว่าเหมือนถูกฉุดขึ้นมาจากหลุมดำและความรักครั้งนี้เหมือนกับการถูกรางวัลที่1เป็นอย่างมาก แต่น่าเสียดายเมื่อรักครั้งนี้ใช้เวลาร่วมกันมาเพียง2ปีเท่านั้น ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดกับแตงโมทิ้งไว้เพียงความทรงจำอันสวยงามเอาไว้ให้กับเบิร์ดเป็นครั้งสุดท้าย